มันจารีนี่เจ้าของพง หลังเงาได้งามเลยนะ
เฮ็ดหยังยา
เด็ดผัก
ผักอะไร
ผักขาจ้า
วันนี้คุณย่าเด็ดผักขา
สวย อ่ะเอามาเบิ่งอ่ะอ่ะอ่ะ
ใส่เบิ่งกันนะโชว์ก่อน
โชว์ก่อนเนาะ
ผักขาหรือผักชะอมนะคะ เก็บมาจากในสวน
ผักชะอมอ่ะเอาเลย
นี่
อ่ะเออล่ะโอ้
กัน
ย พูดแล้ว
มีแต่การใหญ่ๆเนาะยายเนาะ
จ้า
อืม
เอาเลยอ่ะ
บัดนี้จะเอาไปทำอะไรกินบัดนี้
เอาไปทอดไข่
ทอดไข่เต
จ้า
โอ้
สวยมากอ่ะ
ได้ดอกกล้วยมาด้วยนะจะว่าจะได้แกงนะนี่
จ้าแกงให้ยังด้วยแกง
แกงดอกกล้วยใส่หยังอ่ะใส่หยังแน่แกงดอกกล้วย
กันมากล้วย
เออ แกงแกงหัวปีใส่อะไรได้บ้าง
นี่ นี่ไก่บ่
บ่มี
โอ้หมูสับนี่บ่
บ่มี <laughs> ต้องใส่ไก่มันบ่จะได้ไปซื้อมา
ใจไก่
อ๋อแกงดอกแกงดอกกล้วยหรือแกงหัวปีก็คือใส่ไก่
ใจไก่ จ้า
แล้วใส่อะไรอีกใส่ตะไคร้ไหม
ใจ
ใส่อะไรอีก
เฮ้ยจูพักอัน
ตะไคร้ผักอีตู
อืมอืม เท่านั้น
แค่นี้ติ
จ้า
เอามันจะอร่อยบ่
จ้า อร่อย
ฮะ
อืมอืม
เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ
จ้าจ้าจ้า
อ่าตอนนี้เด็ดไปก่อนนะ
จ้า
เด็ดผักขาไป
จ้าจ้าจ้า
อืมนี่ ขาผักชะอม
ชื่อ เออชื่อ ชื่อไก่มาแกงใส่ดอกกล้วย
อืม
เนี่ยแซ่บตัวหวาน เออมันงามโพดงามโพดใส่ปลาขา
เต
จ้อน
ออนซ่อนเต
เออเป็นไงงามกันบ่
ก็
ใช่ลูก
งามอยู่ หมายถึงว่ายางามบ่เต
เออ
ยาว่ายางามบ่ล่ะ
งาม
งามเตโอ้ย่องเจ้าของว่างาม
อืม จ้า งามจ้ะ
เฮ็ดจังไดจะงาม ทาแป้งอีหยัง
แป้งโยคี
ทาแป้งโยคี
หมดแล้วจ้าโยคีซื้อมายานเลยเลยยาสิบอกจ้าจ้า
หมดแล้วเหรอ โอ้คือเปียงเด้อเนาะบัดนี้
หมดแล้ว
ย่านตะบ่งามเต
อืมซื้อมายานนะ
โอ้ย
หมดแล้วจ้าว่าสิบอก
ถ้าเอาว่าสั้นเต
ว่า ว่าสิบอกลืม นั่งอยู่ว่าโยคีว่าสิสิบอก แม่ไม่เจ้าได้อย่างแม่
หมดมาเศร้าเต
แม่เจ้าแม่เกี้ยงตัด
โอ อ่าเดี๋ยวจะซื้อมาให้เนาะแป้งโยคีเนาะแล้วก็ซื้อไก่มาแกงกับหัวป
เพราะ จ้า จ้าจ้าจ้า
ี อืม
บอกไว้
เอาอัน bye bye แฟนคลับก่อน
บ๊ายบา
bye bye
ย จ้าจ้า